เอา <laughs> เอา one two three.
Okay.
Yes.
Happy birthday to
อ่ะลองให้
แล้วก็ไปพ้นละน้องเฮา
you. Happy birthday to you.
เกี่ยวตบมือว่าเข้าจังหวะเลย
Happy birthday, dear Jude.
Happy birthday
โอ้ยหลง
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Oh, for she's a jolly good fellow. For she's a jolly good fellow.
โอ้
He's a good fellow.
อ่า
And no one else again.
มีความสุขมาก
รวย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 สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ๆอืม
ให้พ่อใหญ่กินตะเกียร์น้อยลง
เออสา
มาแล้ว
ธุ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเอาของขวัญวันเกิดจากพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นซื้อมาเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเพิ่นก็ให้แล้วล่ะค่ะรอบหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ได้โชว์เนาะค่ะเนาะ เป็นวันเกิดว่าสิบ่จัดอิหยังหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็อยู่แบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นต้องจัด แต่ว่าพ่อใหญ่ก็แอบไปซื้อเค้กน้อยๆมาให้เนาะค่ะเนาะ อืม เค้กน้อยๆมาให้ เพิ่นไปกับเพื่อนเพิ่นก็เลยซื้อ เอาแขนเสื้อแหม เพิ่นก็เลยซื้อมาให้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยแอบซื้อมาให้ แต่ว่าของขวัญน่ะเลาให้เลาะย้อน เอ๊ย ให้ อ่า ให้ก่อนวันเกิดเป็นสองอาทิตย์พู้นล่ะค่ะ เลาให้ก่อนวันเกิด บัดนี้พอดีสองมื้อที่ผ่านมาเลาไปเที่ยวกับหมู่อยู่ อ่า อุดรเนาะค่ะเนาะ บัดนี้กลับมาไปสองคืนกลับมามื้อนี้ เพิ่นก็เลย <laughs> เลยเซอร์ไพรส์อีกพี่น้อง เพราะว่าเลารู้นิสัยนะ เป็นคน เป็นคนเสียดายเงินเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้เลาซื้อของกระจอกกระแจ๊กนะ เพราะว่าเลาก็เป็นคนพื้นๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีเงินมีหยังอิหยังมากมาย แค่กินเงินเดือนเกษียณแค่นั้น ก็เลยบ่อยากให้เลาใช้เงินแบบว่า แบบเปล่าประโยชน์จั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าเลาเป็นคนที่แบบว่าบ่มีเงินบ่รวย แต่ว่าเลาอยากซื้อของขวัญให้ เออ อยากซื้อหยังที่เราบ่เคยมีให้จั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าบางเทื่อเราก็เกรงใจเลา ถ้าไปนำ นำเลานี่คือปฏิเสธอย่างเดียว บ่เอา ฉันบ่เอา บัดของเจ้าของบ่กล้าซื้อเดะพี่น้อง ของเจ้าของน่ะสิซื้อแต่ละอย่างน่ะ บ่อยากซื้อ อืม แต่ว่าของเรานั่นมีแต่อยากให้จั่งซี้นะ ถ้าขอเลาน่ะ เลาสิให้ อันใดเลาซื้อได้เลาสิให้พี่น้อง แต่ว่าก็เลยเป็นตัดปัญหาคือบ่ใคร่ขอเลา อันนี้เลาก็แอบไปซื้อมาให้ แต่ว่าอันของขวัญเลาก็ซื้อให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ของขวัญวันเกิด อ่า ย้อนก่อนวันเกิดเนาะค่ะเนาะ วันเกิดก็ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่านี่เราไปเที่ยวกับหมู่ เบิ่งแหน่ฉันซื้อหยังมาให้เธอพะนะ เห็นได้ใส่เป็นล่ะพี่น้องบัดนี้ <laughs> ใส่บ่เป็นเด้อ บ่เคยมีเนาะค่ะเนาะ แต่โทรศัพท์ก็ใช้ยากอยู่พี่น้องเอ้ย อืม เป็นได้สิใส่เป็นอีหลีเด้อพี่น้องเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนบ้านๆเนาะค่ะเนาะใส่เอ่อของพวกนี้บ่เป็นเพราะว่าเราก็บ่ได้ เอ่อมีพื้นฐานอิหยังจักอย่างเนาะค่ะเนาะแค่จบป หก เพราะว่าครอบครัวก็ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็เป็นคนเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นคนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ เป็นคนบ้านๆนี่พ่อใหญ่เลาไปซื้อมาให้พี่น้อง มันแม่นอิหยังล่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิใช้เป็นล่ะจ้านี่ เบิ่งแหน่ค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิใช้เป็นล่ะคะ บ่เคยมีดอก แต่โทรศัพท์ก็ใช้บ่เป็นพี่น้องเอ้ยฉันซื้อนี่ให้เธอ Happy Birthday ว่าซั้นโอ๊ยตายพ่อใหญ่ ถ้าไปนำเลารู้เลาเป็นคนรู้นิสัยเนาะค่ะเนาะว่าจั่งใดก็บ่ให้เลาซื้อแท้ๆเลยค่ะเพราะว่าหนึ่ง เล่นบ่เป็น สองเป็นคนที่เสียดายเงินค่ะอืมเสียดายเงินอีหลีค่ะ เล่นบ่เป็นแล้วก็เสียดายเงินเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็สิได้มาหัดเล่นติพี่น้องบัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิเล่นเป็นบัดนี้ มันก็อาจสิบ่รู้ว่าราคาเท่าใดเนาะค่ะเพราะว่าเลาบ่บอก ก็อาจสิบ่แพงปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็เสียดายเงินเนาะค่ะเนาะอาจสิหลักหมื่นอยู่มั้งหมื่น หรือจั่งใด <laughs> เพราะว่าบ่เคยมีหมื่นกว่าบ่หรือสองหมื่นก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ เล่นบ่เป็นอืมต้องได้หัดเล่นล่ะค่ะพี่น้องบัดนี้ ไปนำนี่บ่เอาแท้ๆพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเราก็ ใช้แต่โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ก็ เราก็ดีอยู่ดอกค่ะเลาก็สรรหาอันแนวใดเลาว่าเราบ่เคยมีเนาะค่ะเนาะเลาก็อยากให้ อยากให้ได้อยากให้มีคือคืออ่าคนอื่นเขาแต่ว่าบางเทื่อเราก็ว่า ให้ว่าส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ บ่จำเป็นต้อง สิซื้อมาให้ก็ได้จั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าใช้แต่โทรศัพท์ก็ ก็ดีแล้วค่ะพี่น้องสำหรับพื้นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะพื้นบ้านๆ เพราะว่าก็เป็นคนบ่มักหรูหรา อันวันเกิดก็จัดน้อยน้อยเพราะว่าว่าสิบ่จัด เพื่อนเพิ่นสิมาเนาะค่ะเนาะก็เลยพอดีลูกชายมาลูกชายก็เลยเฮ็ดกับข้าวให้กิน เอาคลิปนี้ก็ เอาของขวัญน้อยน้อยมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ของขวัญวันเกิดจากพ่อใหญ่ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะคะเนาะเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย